รู้ไหมคะทำไมเราต้องมาเรียนบัญชีครัวเรือน
ไม่ทราบค่ะ
เคยทำบัญชีครัวเรือนไหมคะ
บัญชีครัวเรือน
ค่ะ
ทำ
ทำใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เยี่ยมเลยค่ะ รู้ไหมคะทำไมเราต้องมาเรียนทำการทำบัญชีครัวเรือน
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในตอนต่อไปเนาะ
ค่ะ
เด็กหญิงพอใจวันนี้ มาทำอะไรคะ มาเรียนบัญชีรายรับรายจ่ายกับคุณยายใช่ไหมคะ ไหนยายชื่ออะไรเอ่ย ไหนยายไหนยายคนไหนยายคนไหน ไหนยายคนไหนคะ ยายอะไร ยายอะไร ยายอะไรคะ
ยายบูนค่ะ
ยายอะไร แล้วโอ้วันนี้พายายบุญมาเรียนหนังสือใช่ไหมคะ
ค่ะเทีย
โอ้ วันนี้พายายบุญมาเรียนหนังสือนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จากจังหวัดนะคะ มาช่วยทบทวนนะคะ แล้วก็สอนนะคะเกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่นะคะ ได้แนะนำให้กับตัวแทนนะคะ ต้องบอกว่าที่มาอบรมนี้เป็นตัวแทนของ ชาวบ้านของเรานะคะ ที่มาทำการอบรมนะคะ พร้อมกับเป็นการทบทวนไปในตัวนะคะสำหรับการทำบัญชีครัวเรือนของบ้านสีเทพน้อยของเรานะคะ
ชื่อกิ่งทองสายจันยูนนะคะ มาจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เพชรบูรณ์เนาะวันนี้มาทำอะไรคะ มาสอนบัญชีครัวเรือนนะคะ เดี๋ยวแนะนำทีมการหน่อยนะคะ น้อง น้องแก้มนะคะ มาจากสำนักงานตรวจบัญชีเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้องมุก วันนี้มากันสามคนเนาะเดี๋ยวถ้า ใครมีปัญหาหรือสงสัยอะไรยกมือนะคะ น้องจะได้ช่วยนะคะ ต้องถามก่อนว่าเคยเรียนบัญชีครัวเรือนกันบ้างหรือยังคะ สมุดบัญชีครัวเรือนมีใครเคยเรียนไหม บัญชีต้นทุนเคยเรียนไหม ไม่เคย เอาตั้งแต่ป หนึ่งเลยเนาะ นะคะ ส่วนรายจ่าย รายจ่ายในครัวเรือนก็คือเราใช้ทั่วๆไปทุกวัน มีอะไรบ้างคะในครัวเรือน ค่ากับข้าว ค่าน้ำมันรถ ค่าอาหาร ค่าอะไร
ค่ะ
สำคัญเลยเนาะ
อันนี้ค่าหวยนี่จะทุกวันที่หนึ่งและสิบหก
ก็คือรายจ่ายจิปาถะทั้งหลายที่เราจ่ายในในแต่ละวันนะคะ ทีนี้ รายได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองประเภทเนาะ รายได้จากการประกอบอาชีพ รู้จักไหมรายได้จากการประกอบอาชีพเป็นยังไง ทำการเกษตร
อืมบรรยากาศเด็กนักเรียน
ใช่ เราทำอาชีพอะไร ก็จะเป็น รายได้จากการประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ แล้วก็รายจ่ายเหมือนกัน ในเมื่อเรามีรายจ่ายในครัวเรือนเราก็มีรายจ่ายจากการประกอบอาชีพนะคะ ซื้อเนาะ น่าจะเป็นอะไรคะ เป็นรายจ่ายจาก ประกอบอาชีพถูกค่ะ แต่เขียนหน่อยนึงนะคะ ตรงรายการว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเผื่อเรามีอาชีพอื่นด้วยนะคะ อ๋อเขาพิมพ์ให้แล้ว แต่ถ้าในสมุดเราเขียนเอาเนาะ เจ็ดพันไหมคะ
ค่ะ ก็กำลัง เริ่มเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ
ไม่มีในนี้ให้ หรือเราจะโน้ตไว้สั้นๆก็ได้ว่าอาหารข้าวให้คนโน้นคนนี้ไปจ่าย
เด็กนักเรียนก็กำลังเริ่ม เรียนนะคะ เกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนนะคะทั้งรายรับรายจ่ายนะคะ
คะ
ของแต่ละครัวเรือน
ส่วนช่องที่สองนะคะ
ในหมู่บ้านสีเทพน้อยของเรานะคะ
มันจะมีคำว่าราย
เด็กนักเรียนมาใหม่นะคะ
น้ำมันรถไถล่ะ
ก็ ต้องทำความเข้าใจกันเนาะ
จ่ายอะไรคะ ประกอบอาชีพถูกค่ะ
ขมักเขม้นกันน่าดูนะคะ เด็กนักเรียนทำบัญชีนะคะ
ที่แปดนะคะไหนใครไม่ทันยกมือนะคะ
บัญชีครัวเรือนด้วยนะคะ
เราจะไปพร้อมกัน
กลัวอย่างเดียว กลัวอย่างเดียว
ลงทะเบียนกันหรือยัง
บัญชีติดลบ ราย รายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ
ที่ให้ความสนใจแล้วก็มาทำบัญชีร่วมกันเนาะ ถ้าใครมีอะไรก็โทรโทรหาได้นะคะ ยินดียกเว้นเรื่องเดียวแหละอย่าพูดตังกันเนาะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
การในนามตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านหัวหน้าหยกนะคะ หัวหน้าตรวจบัญชีสหกรณ์
ไม่
จังหวัด
ขอขอขอแก้นิดนึง ไม่ใช่หัวหน้าสำนักงานนะคะ
อ๋อ ค่ะนะคะเนาะก็ขอบคุณนะคะที่วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนนะคะของบ้านศรีเทพน้อยเรานะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะกลับไปทำบัญชีเนาะที่เราได้สมุดไปนะคะ ทำทุกวันเนาะเอาที่เรานึกได้ก็ได้เนาะทุกวันนะคะจนถึงเดือนกรกฎานะคะแล้วเราจะเก็บสมุดรวบรวมส่งให้กับหัวหน้าอีกทีนึงนะคะวันนี้ต้องขอให้ทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณให้กับหัวหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้นะคะก็น่าจะจบหลักสูตรนะคะสำหรับ การสอนทำบัญชีครัวเรือนนะคะ การสอนทำบัญชีครัวเรือน จบหลักสูตรนะคะ แล้วอีกเจ็ดเดือน มาเจอกันนะคะ อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะขอเก็บ นะคะ สมุดรายรับรายจ่ายนะคะ เดือนกรกฎาคมจะ นำกลับพร้อมไปตรวจนะคะ ว่างั้นเนาะ ใช่ไหมคะพอใจ ใช่ นะคะ